สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
นางกิ่งแก้วลอสูงเนินนะคะเธอก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะก่อนที่จะเข้ามาทำงานที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะหารายได้เลี้ยงตัวเองเนาะจากคนที่เคยมีรายได้อยู่บ้างนะคะก็กลับกลายเป็นคนที่ตกงานแล้วก็หาที่พึ่งไม่ได้นะแล้วด้วยความที่โกรธแค้นผสมรวมกับความต้องการเงินแล้วด้วยเนี่ยก็เลยนำไปสู่การวางแผนลักพาตัวเด็กชายวีระชัยลูกชายของอดีตนายจ้างค่ะเพื่อเรียกค่าไถ่จำนวน 200,000 บาทนั่นเองพอแผนล่มเนี่ยคือด้วยความที่คนร้ายหรือว่าแก๊งคนร้ายเนี่ยกลัวว่าเด็กจะจำหน้าได้แล้วเอาไปบอกตำรวจได้นะคะก็เลยตัดสินใจใช้มาตรการอย่างเด็ดขาดว่าจะสังหารเหยื่อเพื่อปิดปากค่ะซึ่งคืนนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจริงๆค่ะกลุ่มคนร้ายบังคับให้กิ่งแก้วเนี่ยเป็นคนสังหารเด็กชายนะคะซึ่งตอนนั้นเด็กชายก็กำลังนอนหลับอยู่บนตักเธอค่ะคือถ้าไม่แทงเนี่ยก็คือจะโดนนายปิ่นเนี่ยขู่อยู่แบบนั้นนะเด็กก็สะดุ้งตื่นมาด้วยความเจ็บปวดค่ะพร้อมเรียกร้องชื่อของเธอว่าแม่นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปกรณัมอีกครั้งนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยจูเวจะพาทุกคนย้อนกลับไปฟังคดีหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญของประเทศไทยเลยก็ได้ค่ะแล้วก็ยังถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะคะของประเทศไทยเลยว่าเป็นคดีนักโทษประหารหญิงคนที่2ของประเทศไทยอีกด้วยเนาะนั่นก็คือคดีกิ่งแก้วนั่นเองค่ะสาเหตุที่จูหยิบคดีนี้กลับมาเล่าอีกครั้งนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังมีภาพยนตร์ที่สร้างจากเค้าโครงคดีจริงค่ะที่ใช้ชื่อว่ากิ่งแก้วนะคะมาเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เนาะซึ่งสำหรับใครที่เป็นสายหนังอยู่แล้วนะคะหรือว่าเป็น FC หนัง Horror เนี่ยก็โหติดตามได้เลยเนาะตอนนี้เนี่ยก็มีกำหนดการเข้าฉายที่โรงภาพยนตร์ Major Cineplex ทุกสาขาในวันที่ 29 มกราคม 2569 นี้นะคะและอย่างเรื่องนี้นะคะก็ได้กำกับอย่างคุณเอกชัยศรีวิชัยนะคะและได้นักแสดงมากฝีมือมาแสดงในครั้งนี้ด้วยนะคะที่แต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงเบอร์ต้นๆของวงการไทยเลยก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นคุณทรายเจริญปุระค่ะที่รับบทเป็นกิ่งแก้วค่ะคุณสายป่านอภิญญานะคะคุณกันกนภัทรคุณสนธยาชิดมณีค่ะแล้วก็นักแสดงอื่นๆอีกมากมายนะคะถ้าใครอยากรู้ว่ามีใครในเรื่องนี้บ้างก็สามารถไปติดตามชมกันได้เนาะซึ่งสำหรับตัวภาพยนตร์กิ่งแก้วนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของนักโทษหญิงคนที่2ของประเทศไทยนะคะที่ถูกประหารด้วยการยิงเป้าจากความผิดคดีลักพาตัวเด็กและฆ่าเด็กชายวัย6 ขวบค่ะแต่ด้วยแรงแค้นอันแรงกล้าของเธอนะคะก็ก่อนตายเธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ผิดค่ะทำให้วิญญาณของเธอนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในเรือนจำบางขวางนั่นเองค่ะแต่แน่นอนว่าการเล่าในรูปแบบของหนังเนี่ยมันก็อาจจะมีการตีความเติมอารมณ์นะคะแล้วก็ปรับรายละเอียดบางอย่างเนาะที่ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเข้มข้นขึ้นนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของ งานศิลปะเนาะแต่มันก็มีหลายคนนะคะตั้งคำถามแล้วก็สงสัยว่าแล้วคดีจริงๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะแล้วกิ่งแก้วเป็นใครมาจากไหนเนาะอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกลายมาเป็นนักโทษประหารหญิงคนที่2ไปได้นะคะวันนี้เนี่ยจูก็เลยอยากจะพาย้อนกลับไปฟังคดีจริงตามลำดับเหตุการณ์ค่ะไปฟังกันพร้อมๆกันเลยค่ะนางกิ่งแก้วลอสูงเนินนะคะเกิดที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2493 ค่ะเธอก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะก่อนที่จะเข้ามาทำงานที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะหารายได้เลี้ยงตัวเองเนาะซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเธอก็เป็นรับจ้างทั่วไปนะคะแล้วก็ผันตัวเป็นแม่บ้านแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงเด็กตามบ้านนายจ้างบ้างแต่จูขอเกริ่นก่อนสักนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามประวัติทางการแพทย์เนี่ยพบว่าช่วงหนึ่งเธอเคยเข้ารับการรักษาอาการป่วยทางจิตเวชด้วยนะคะซึ่งถ้าพูดกันตามตรงเนาะมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่จิตใจของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะเปราะบางและอ่อนไหวมากจนนำไปสู่การเกิดเหตุโศกนาฏกรรมครั้งนี้ขึ้นนั่นเองค่ะต่อมาไม่นานนะคะกิ่งแก้วก็ได้งานที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับครอบครัวหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าครอบครัวนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในกรุงเทพด้วยคือถ้าพูดชื่อไปเนี่ยทุกคนน่าจะเคยได้ยินหรือว่าน่าจะเคยไปกินด้วยซ้ำนะคะแต่เราขอไม่ระบุเจาะจงชื่อขนาดนั้นเนาะ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาทำงานในฐานะแม่บ้านนะคะและหน้าที่หลักก็คือการดูแลงานบ้านต่างๆนะคะส่วนหน้าที่รองเนี่ยก็คือดูแลลูกชายวัย6 ขวบของนายจ้างบ้านหลังนั้นนั่นเองเนาะจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะคะคือในช่วงแรกของการทำงานเนี่ยกิ่งแก้วก็ทำหน้าที่ดูแลเด็กชายวัย6 ขวบเป็นอย่างดีนะคะจนเด็กชายเนี่ยติดกิ่งแก้วหนักมากค่ะสนิทถึงขั้นบางทีเนี่ยก็เรียกแม่ก็มีและนายจ้างเองนะคะก็ไว้วางใจให้กิ่งแก้วเนี่ยไปรับไปส่งที่โรงเรียนเป็นประจำอีกด้วยนะคะแต่ด้วยความที่กิ่งแก้วเนี่ยทุ่มเทกับการเลี้ยงดูเด็กชายเยอะจนเกินไปเนี่ยปรากฏว่ากิ่งแก้วละเลยในหน้าที่งานบ้านส่วนอื่นๆค่ะเรียกได้ว่าบกพร่องเลยแหละค่ะคือเหมือนดูแลแค่เด็กชายอย่างเดียวนะคะงานบ้านส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือไม่สนใจแล้วนะมันก็แน่นอนว่าทำให้นายจ้างเนี่ยรู้สึกไม่พอใจกิ่งแก้วอย่างมากค่ะเพราะว่าหน้าที่หลักๆของกิ่งแก้วเนี่ยคือการดูแลงานบ้านส่วนอื่นๆนะคะรวมถึงดูแลเด็กชายด้วยแต่ถึงแม้ว่างานรองเนี่ยจะเป็นการดูแลเด็กชายนะคะแต่งานหน้าที่หลักมันก็ไม่ควรที่จะเฮ้ยละเลยเกินไปหรือเปล่านายจ้างเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้การละมันจะบกพร่องในหน้าที่เกินไปนะ นายจ้างก็เลยตัดสินใจให้ กิ่งแก้วเนี่ยลาออกจากงานแม่บ้านกระทันหันในวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2521 ค่ะหลังจากที่กิ่งแก้วเนี่ยทำงานในฐานะแม่บ้านได้ประมาณ 2 เดือนเท่านั้นพอกิ่งแก้วตกงานกระทันหันเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ทำให้เธอขัดสนเรื่องเงินทองอย่างมากนะคะเพราะรายได้เดียวที่มีนั้นก็คือการเป็นแม่บ้านจากบ้านเศรษฐีหลังนั้นค่ะจากคนที่เคยมีรายได้อยู่บ้างนะคะก็กลับกลายเป็นคนที่ตกงานแล้วก็หาที่พึ่งไม่ได้นะซึ่งมันก็ทำให้เธอ รู้สึกเครียดแค้นอย่างหนักนะคะบวกกับที่เธอเนี่ยอยากจะล้างแค้นนายจ้างอยู่แล้วด้วยนะคะและในช่วงเวลาที่เธอเนี่ยหาทางออกไม่ได้ไม่รู้จะไปพึ่งใครนะคะก็เลยได้ไปปรึกษาคนคนหนึ่งค่ะนั่นก็คือนายปิ่นแฟนหนุ่มวัย 28 ปีของเธอนะคะซึ่งก็เพิ่งคบหาดูใจกันได้ไม่นานด้วยแต่ที่น่าตกใจคือนายปิ่นเนี่ยมีประวัติอาชญากรรมนะคะคือเคยฆ่าคนมาก่อนค่ะและทีนี้เนี่ยพอต้องการหาทางออกเนี่ยว่าจะเอายังไงดีนะคะก็มีการหารือกับนายปิ่นบวกกับ พวกพ้องกับของนายปิ่นด้วยนะคะว่าเฮ้ยจะเอายังไงดีกับเรื่องราวนี้นะคะแล้วด้วยความที่โกรธแค้นผสมรวมกับความต้องการเงินแล้วด้วยเนี่ยก็เลยนำไปสู่การวางแผนลักพาตัวเด็กชายวีระชัยลูกชายของอดีตนายจ้างค่ะเพื่อเรียกค่าไถ่จำนวน 200,000 บาทนั่นเองจนเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2521 นะคะกิ่งแก้วก็ได้ใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีอยู่แล้วทุนเดิมเนี่ยเดินทางไปยังโรงเรียนของเด็กชายค่ะเพื่อมารับตัวเด็กชายตามปกติเลยนะเหมือนที่เคยทำที่ผ่านๆมานะคะโดยอ้างกับครูพี่เลี้ยงว่าจะพาเด็กไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วด้วยความที่ครูพี่เลี้ยงเนี่ยก็คุ้นเคยกับกิ่งแก้วอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเคยมารับมาส่งเป็นประจำที่โรงเรียนนะคะก็เลยไม่ได้สงสัยหรือว่าเอะใจอะไรเลยก็เด็กชายก็เดินออกจากโรงเรียนตามพี่เลี้ยงคนสนิทไปนะโดยที่ไม่มีทางรู้เลยว่านั่นจะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเขาค่ะหลังจากนั้นกิ่งแก้วกับพวกเนี่ยก็พาตัวเด็กเดินทางไปยังตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะเพื่อที่จะหาหลบซ่อนตัวเนาะแล้วก็มีการส่งจดหมายไปถึงครอบครัวของเด็กชายนะคะเพื่อเรียกค่าไถ่ซึ่งในจดหมายเนี่ยก็มีการระบุเงื่อนไขเอาไว้ด้วยว่าให้ทางนายจ้างเนี่ยนำเงินใส่ถุงโยนลงจากรถไฟตรงจุดที่มีธงขาวปักเอาไว้นะคะระหว่างสถานีจันทึกกับสถานีปากช่องพร้อมเขียนคำขู่ว่าถ้าไม่ทำตามหรือว่าแจ้งตำรวจเนี่ยจะฆ่าเด็กทันทีคือครอบครัวของเด็กเนี่ยแน่นอนว่าก็คงกระวนกระวายใจหนักมากนะคะแต่ปรากฏว่าในคืนวันที่นัดหมายส่งมอบเงินเนี่ยคือด้วยความที่มันกลางคืนเนาะคือมันก็มองอะไรไม่ค่อยจะเห็นไฟเฟยในสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะสว่างค่ะก็เลยทำให้พ่อของเด็กเนี่ยไม่เห็นธงขาวที่แก๊งคนร้ายเนี่ยปักเอาไว้นะเลยไม่ได้โยนถุงเงินลงไปแต่ถึงแม้ว่าจะพยายามติดต่อประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพื่อที่จะค้นหาจุดนัดหมายในภายหลังเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้ผลค่ะพอแผนล่มเนี่ยคือด้วยความที่คนร้ายหรือว่าแก๊งคนร้ายเนี่ยกลัวว่าเด็กจะจำหน้าได้แล้วเอาไปบอกตำรวจได้นะคะก็เลยตัดสินใจใช้มาตรการอย่างเด็ดขาดว่าจะสังหารเหยื่อเพื่อปิดปากค่ะเพราะว่าถ้าไม่ทำเช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยจำหน้าคนร้ายได้นั่นเองซึ่งคืนนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจริงๆค่ะกลุ่มคนร้ายบังคับให้กิ่งแก้วเนี่ยเป็นคนสังหารเด็กชายนะคะซึ่งตอนนั้นเด็กชายก็กำลังนอนหลับอยู่บนตักเธอค่ะกิ่งแก้วก็จำเป็นที่ต้องแทงลงไปนะคะก็คือ คือถ้าไม่แทงเนี่ยก็คือจะโดนนายปิ่นเนี่ยขู่อยู่แบบนั้นนะเด็กก็สะดุ้งตื่นมาด้วยความเจ็บปวดค่ะพร้อมเรียกร้องชื่อของเธอว่าแม่นะคะโหเสียงเรียกนั้นเนี่ยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกลังเลแล้วก็ใจอ่อนนะคะแล้วก็สะเทือนใจจนไม่สามารถทำต่อได้นายปิ่นเนี่ยก็เลยไล่ตะเพิดกิ่งแก้วออกไปนะก่อนที่จะรุมทำร้ายเด็กจนแน่ใจแล้วว่าเด็กนั้นเสียชีวิตจริงๆจากนั้นนะคะก็เอาศพของเด็กเนี่ยไปฝังไว้ในหลุมที่เตรียมเอาไว้เนาะพร้อมทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์แล้วก็มีการอุดดินใส่ปากศพนะคะเพื่อสะกดจิตวิญญาณไม่ให้ตามหลอกหลอนได้นั่นเองพอผ่านไปได้2วันนะคะก็คือวันที่19ตุลาคม2521เนี่ยก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็สามารถจับกุมกิ่งแก้วแล้วก็ทองสุกแล้วก็ทองม้วนนะคะส่วนหัวหน้าแก๊งอย่างปิ่นแล้วก็เกษมเนี่ยก็สามารถหลบหนีไปได้ซึ่งก็ถูกตามจับได้ในเวลาต่อมานะคะตามจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ตามพื้นที่ใกล้เคียงนั่นเองเนาะพอจับกุมกิ่งแก้วได้แล้วนะคะตำรวจก็มีการสอบสวนสอบปากคำอยู่นานค่ะแต่กิ่งแก้วเนี่ยก็ให้การปฏิเสธตลอดนะคะอ้างว่าตนเองเนี่ยไม่ได้อยากจะฆ่าหรือว่าอยากจะสังหารเด็กจริงๆนะคะแต่ถูกสถานการณ์บีบบังคับและถูกแฟนหนุ่มกดดันมาอีกทีเนาะและกิ่งแก้วเนี่ยก็ด้วยความที่กดดันแล้วก็ด้วยความเครียดแล้วก็มีภาพหลอนจากเหยื่อนะคะก็พยายามที่จะฆ่าตัวตายอยู่ในห้องขังอยู่หลายครั้งเลยค่ะจนสุดท้ายเนี่ยพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเนี่ยก็ได้ใช้อำนาจตามมาตรา 200 แห่งรัฐธรรมนูญนะคะสั่งลงโทษประหารชีวิตกิ่งแก้วและนายปิ่นรวมถึงผู้ร่วมขบวนการบางส่วนด้วยนะคะซึ่งบอกเลยว่าคดีนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมากนะคะทั้งสื่อมวลชนทั้งทุกสำนักเนี่ยต่างก็นำเสนอข่าวแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวค่ะส่วนผู้สมรู้ร่วมคิดคนอื่นๆนะคะศาลก็ได้มีคำพิพากษาแยกออกไปนะคะบางคนเนี่ยก็ถูกตัดสินโทษตลอดชีวิตบางคนเนี่ยก็ให้จำคุกแค่ 20 ปีเท่านั้นจนสุดท้ายพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นะคะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเนี่ยก็ได้ใช้มาตรา 200 แห่งรัฐธรรมนูญนะคะสั่งลงโทษประหารชีวิตกิ่งแก้วและนายปิ่นรวมถึงผู้ร่วมขบวนการบางส่วนนะคะส่วนผู้สมรู้ร่วมคิดคนอื่นๆเนี่ยศาลได้ให้คำพิพากษาแยกย่อยออกไปนะคะบางคนเนี่ยก็ถูกจำคุกตลอดชีวิตบางคนเนี่ยก็ติดคุกเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นซึ่งบอกเลยว่าคดีนี้นะคะก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากนะทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ทุกสำนักต่างนำเสนอข่าวกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวค่ะจนกระทั่งถึงเย็นวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2522 นะคะเวลา 17:40 น.ค่ะกิ่งแก้วถูกนำตัวเข้าสู่ลานประหารเป็นคนแรกนะคะเพชฌฆาตก็ลั่นไกปืนไรเฟิลใส่นักโทษตามกระบวนการค่ะหลังจากยิงไปครั้งแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบแล้วก็เข้าใจว่าเธอนั้นเสียชีวิตแล้วนะคะจึงปลดร่างลงจากหลักประกันแต่ปรากฏว่ากิ่งแก้วเนี่ยขยับตัวและส่งเสียงร้องขอชีวิตค่ะโหตอนนั้นเนี่ยคือสร้างความตกตะลึงให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบพาตัวเนี่ยไป ขึ้นที่หลักประหารอีกรอบนะคะเล็งเป้าไปทางขวาเล็กน้อยค่ะก่อนจะระดมยิงซ้ำจนกระทั่งกิ่งเสียชีวิตไปนะคะเช่นเดียวกับปิ่นแฟนหนุ่มของเธอค่ะที่ต้องถูกยิงซ้ำ2ชุดนะคะก่อนจะเสียชีวิตไปในเวลาเดียวกันซึ่งทางการแพทย์เนี่ยก็ให้สันนิษฐานในภายหลังนะคะว่าสาเหตุที่กิ่งแก้วเนี่ยรอดชีวิตจากกระสุนชุดแรกเนี่ยเพราะว่าหัวใจของเธอนะคะค่อนไปทางขวาของหน้าอกมากกว่าคนปกติค่ะทำให้กระสุนชุดแรกเนี่ยไม่โดนอวัยวะสำคัญนั่นเองเนาะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของกิ่งแก้วนะคะหรือว่าคดีของกิ่งแก้วนะคะที่ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นนักโทษประหารหญิงคนที่2ของประเทศไทยนั่นเองค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ